มื้อนี้ไปย่างตลาดยามแลงมาค่ะ หมวยเห็นเขาเอาดอกผักติ้วอ่อนมาขาย ช่วงนี้ดอกผักติ้วอ่อนกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง บางคนก็สิเอิ้นว่าซากุระอีสานเนาะค่ะ แล้วก็มื้อนี้หมวยได้เห็ดฟางมา ก็เลยจะเอามาแกงใส่ดอกผักติ้วค่ะ แกงเห็ดของเฮามื้อนี้ก็สิใส่ไข่มดแดงลงไปนำเนาะจ้ะ ขั้นตอนแรกก็ตำเครื่องค่ะพี่น้อง ใส่พริกกับหอมแดงลงไปตำ ใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่ง ตำเครื่องก็ตำพอหยาบๆเนาะค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำยานางลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางค่ะพี่น้อง เห็ดฟางเพิ่นก็จะมีน้ำอยู่ในโตเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำเอาเจาะเนาะค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องที่เฮาตำไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เห็ดสุก พอเห็ดเริ่มสุกก็ปรุงรสชาติกันเลยค่ะพี่น้อง รสชาตินี่ปรุงตามเฮามักเลยเด้อค่ะ หมวยก็สิใส่น้ำปูร้า น้ำปลา แล้วก็ผงนัวลงไปค่ะพี่น้อง ผงนัวนี่ก็แล้วแต่ผู้มัก มักนัวน้อยนัวหลายก็จัดไปเลยเด้อค่ะ คาแต่แล่นไปเอาของเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง ลืมใส่ตะไคร้ ก็สิใส่ตะไคร้ลงไปนำ เดี๋ยวสิมีคนว่าแกงเห็ดบ่ใส่ตะไคร้บ่ ใส่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยดอกผักติ้ว ผักติ้วอ่อนลงไป ดอกผักติ้วนี่เพิ่นจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเด้อค่ะพี่น้อง เอามาใส่ต้มปลา ใส่แกงเห็ด แล้วก็เอามาเฮ็ดซุป แซ่บเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบแมงลัก หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ ตบท้ายด้วยไข่มดแดงไข่ตรงๆ นี่แหละค่ะ ของแซ่บสุดยอดค่ะพี่น้อง มักกินหยัง อิหยังที่คิดว่าแซ่บก็ใส่ลงไป มักปรุงแบบใดก็จัดไปค่ะพี่น้อง เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้น แกงเห็ดฟางของเฮาก็จะได้ความหวานจากเห็ด ความส้มนิดๆจากดอกผักติ้วแล้วก็ผักติ้วเนาะค่ะ ความมันจากไข่มดแดง เมนูอาหารมื้อนี้ บอกเลยว่าเอาพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอมเด้อจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดง ใส่ดอกซากุระอีสาน หรือว่าผักติ้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักอีตู่หอมๆเลยจ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน แซ่บเวอร์ ใส่ไข่มดแดงแบบจัดเต็มเลยค่ะพี่น้อง แจ่วบองปลาร้าสับของสถานีแม่ถวิล แซ่บๆ ผักติ้วค่ะพี่น้อง ผักติ้วก็จะมีรสชาติออกส้มๆ ส้มบ่แฮง แต่ว่าเป็นส้มแซ่บ ไข่มดแดง ซื้อตลาดพิบูล หมกละ 50 บาท ใส่ไปสองหมก แจ่วบอง ข้าวเย็นค่ะพี่น้อง ติดมือ ผักติ้วกำลังออกดอก ใส่แกงเห็ด ใส่ต้มปลา แซ่บ พี่น้อง ตะไคร้ ไข่มดแดง มีแต่ไข่ตรงๆ ค่ะ ไผมักกินแบบว่าน้ำน้อยน้ำหลาย ใส่ของที่เฮามักกินกะจัดไปได้ค่ะพี่น้อง มักแบบใดกะปรุงแบบนั้นใส่แบบนั้น แกงแบบนี้เฮากะจะได้ความส้มจากผักติ้วแล้วกะความหวานจากเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดฟางดอกไข่ๆแบบนี้ แซ่บๆ ซดบาดใดกะถืกไข่มดแดงค่ะพี่น้อง แตกตุ๊บๆ มัน อาหารชั้นสูง ไข่มดแดง แซ่บสุดยอดค่ะพี่น้อง แนวมักเห็ดฟาง มาเจอกับไข่มดบัดนี้ อื้อหือ ของกินตามฤดูกาล กินยามเพิ่นมันจั่งแซ่บค่ะพี่น้อง คือพวกอึ่งจั่งซี้ กินยามเพิ่นแซ่บ ไข่เพิ่นจะแบบว่าแซ่บนะพี่น้อง มันๆ บ่เป็นแบบว่า บ่เป็นคือดิน ข้าวเย็น เอามาอุ่น ติดมือดีๆ สุดยอดค่ะพี่น้อง แซ่บแบบสะใจเลยมื้อนี้ ใส่ไข่มดแดงแบบตามใจฉันเลย มักหลายๆก็ใส่หลายๆพี่น้อง อิหยังมันแซ่บก็เทลงไป เฮามักแบบใดเฮาก็กินแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็ได้เมนูแกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดง ใส่ดอกผักติ้ว ใส่ผักติ้วอ่อนค่ะพี่น้อง หรือว่าเขาเอิ้นว่าซากุระอีสานเนาะค่ะพี่น้อง รสชาติเพิ่นก็จะออกส้มนิดนึง แล้วก็เป็นส้มที่แซ่บค่ะพี่น้อง บ่ส้มหลาย แล้วก็ความหวานจากเห็ดฟาง ซดน้ำแบบว่าแกงนัวๆนะคะพี่น้อง แกงเห็ดนี่หมวยก็จะบ่ปรุงหลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากได้แบบว่ารสชาติของเห็ดแล้วก็ไข่มดแดงแบบเต็มที่เนาะค่ะ เอ้า คือเก่านะคะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ